ถึงบ้านแล้วจ้า ไปเก็บเห็ดรอบสองกับพ่อใหญ่ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วจ้า ผลงานของเราวันนี้ เขาป่ารอบที่สองพี่น้อง เขาก็พ่อใหญ่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นู่นอีกดอกหนึ่ง บ่ได้ตัดขาเด้อพี่น้อง สวยงาม โอ้หาดอกเลยมองนี่พี่น้อง โอ้ยงามคัก นี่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 อีกดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ว้าย บ่ได้ตัดขาเลยพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวสิไปตัดข้างนอกอันอันเห็บมันหลายแม่ข้างในนี่แม่ย่านเห็บ พ่อใหญ่เจอสองดอกสายโซ่พวกเนี้ยป๊าด ดอกสวย แต่ของเราสวยกว่าเราได้เยอะด้วยเห็นไหม เต็มเลย ตัดขาให้เนี่ย หันมาแป๊บดึงพี่น้องเห็นบ่ได้หลายแล้ว กำลังสิตัดขา พ่อใหญ่เราไปหาคุณ พ่อใหญ่เราไปยางหาเราไปตัดขาให้ข่อยก็ต้องตัดเอง <laughs> ตัดให้เบิ่งนิดหน่อยนะพี่น้อง โอ้ยหนอน อืมอันนี้บ่หนอน โอ้ยหนอน เอ้ยหนอนเบิง หนอนหนอนหนอน หนอน สรุปหนอนเพียบ ได้นิดหน่อย ได้บ่กี่ดอกพี่น้องหนอน หนอนกินเบิดอโลด นี่อีกดอกหนึ่ง
You big kurva girl.
โอ้ยอันนี้บัวเป็นหนอน
David told me.
เรียบร้อย พ่อใหญ่ไปป่าไม้แล้ว Go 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 somewhere พาไปป่าไม้ พ่อใหญ่เราเห็นดอกนี่ ข้าเป็นเตะ อืมงามดอกนี่ ปาด สองดอกสวยๆจ้า โอ้ยเถ่าเหรอ อืมงามคัก ปาด งามแท้ อืมสามดอก แฝด พ่อใหญ่เราเจอ ผุนแล้วเอิญอีกแล้ววะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วแล้ววะ โอ้ยโอ้ยตัดออกไปหลายโพด เวทเวท พ่อใหญ่เราเจอสองดอก อยู่นี่อีกดอกหนึ่ง อือ เอามาเร็วจะตัดขา พ่อใหญ่เราเจออืม สิท้ายลูก
Oh, and one very small. Very young.
โอ้โอ้ คือจังอันเห็บมันขึ้นหัวนี่แม่
You come.
อันตรายขนาดเลยเห็บเห็บหลายหลายปีนี่
Two.
พ่อใหญ่เจอได้นี่
What about bicycle?
พี่น้องอีกสองดอก
To nám to bouřka přešla. No a máme to řídký křemenáče kováře. Všechno jede. Nádherný, nádherný křemenáče. Show me.
สามดอก
Show me.
เห็ดผึ้งเลือดพี่น้อง โน ปาดดอกนี่คืองามแท้ ปืดขอจักช็อตนี่เด้อพี่น้อง ปืด อืมบ่นอน เดี๋ยวไปแต่งบ้านใหม่ เห็บหลายหลายพี่น้องมันกอข่อย สองสามตัวเลยไหม โอ้ยปีนี้จะเป็นเห็บหลายค่ะ งามบ่พี่น้องงามบ่ ว้ายงามเถอะ
From bicycle here.
สวยงาม สวยงาม สวยงาม
Mm-hmm. Beautiful.
สวยงาม ดอกนี้ ปาด ดอกนี้ก็งามงาม พี่น้องสรุปสองดอกนี้ได้แต่ขา เอ้ยได้แต่หัวเอ้ยได้แต่หัวได้แต่ดอก เพิ่นเป็นหนอนไหม ได้แต่ดอกเพิ่น ขาบ่ได้จ้าเป็นหนอน สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ยเน่าจ่อย เอาได้บ่ โอ้ยเพิ่นเฒ่าเบิดละพี่น้อง เขียวเบิดละ มันก็เขียวมันก็เฒ่า เอาบ่ได้แล้ว โอ้ยดอกนี่ เอาไปให้พ่อใหญ่ เอาได้อยู่ เน่า อุ้ย สองดอก โอ้ยติดหากใหม่พี่น้อง ปาดแข็งหาย อืม แต่ว่าเหลืองนิดหน่อย ใส่ได้อยู่พี่น้องเปิด โอ้ยหนอนโอ้ยหนอน หนอนพ่อใหญ่ เอาแต่ดอก อืมอย่างสวยงาม